มาแกะกล่องเลื่อยโซ่ไร้สายกันนะครับผม ตัวนี้เป็นสินค้าใหม่ของทาง Pumpkin เลยนะครับ ตัวนี้ผมเพิ่งได้รับมาเมื่อเช้าเลยนะครับ เป็นรหัสสินค้า ห้าศูนย์สองเก้าแปด นะครับ อ่า นี่ ครับ ก็มาดูสเปคกันนะครับ ตัวนี้จะใช้กับแบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์นะครับ แบต พี ยี่สิบ อี ยี่สิบ ก็ได้นะครับ แล้วก็บาร์ที่เขาให้มาเป็นขนาด แปด นิ้วนะครับ ความเร็วรอบอยู่ที่ สี่พัน รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถตัดไม้ได้สูงสุดอยู่ที่ แปด นิ้วนะครับผม อ่า นี่ แล้วก็แบต สอง แอมป์นะครับ สามารถใช้ได้ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ห้า กิโลนะครับผม อ่า มาดูตัวกล่องนะครับ ตัวกล่องเขาก็ทำออกมาได้สวยเลยนะครับ อ่า นี่ให้ดูด้านหลัง นี่นะฮะ อ่ะ เรามาดูข้างในกันนะครับ อ่า นี่นะฮะ ก็ อ่า ตัวนี้นะครับ ถ้าลูกค้าได้รับสินค้านะครับ แนะนำนะครับ เช็คตัว checklist นะครับ ตัวนี้เช็คว่าเราได้รับสินค้าครบไหมนะครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้เป็นคู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็เป็นใบรับประกันนะครับ ตัวนี้เขาจะรับประกันมอเตอร์ให้ สอง ปีนะครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ เป็นบล็อกขันกับไขควงนะครับ อ่า เรามาดูตัวเครื่องกันนะครับ อ่า นี่นะฮะ นี่ให้ดู อ่ะ นี่ฮะ อ่า บาร์กับโซ่ขนาด แปด นิ้วนะครับ นี่ เป็นมอเตอร์ brushless ด้วยนะครับ แล้วก็ด้ามจับตัวนี้เขาหุ้มยางกันลื่นกันกระแทกมาให้ด้วยนะครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้เป็นปุ่ม safety นะครับ นี่ ถ้าเราจะใช้งานเรากดตัวปุ่ม safety ก่อน อ่า เราค่อยกดปุ่มสวิตช์ตัวนี้นะครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัว อ่า ถ้าเราจะ service นะครับ ลูกค้า เราหมุนตัวนี้ออกได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็ถ้าเราใช้งานไปนะครับ ตัวนี้จะมีเศษไม้เศษฝุ่นนะครับ แล้วก็เอาแปรงเอาอะไรมาขัดมาปัดออกหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะเปลี่ยนโซ่เปลี่ยนบาร์นะครับ ก็ไขตัวนี้ออกเปลี่ยนออกได้เลยนะครับผม นี่ ตัวนี้ถือว่าทำมาได้ดีเลยนะ ผมว่าแบบว่าเรา service ง่ายนะครับ นี่แล้วก็หมุนออก อ่า แค่นี้เลยนะครับผม ก็ถ้าเราจะ service นะ ผมแนะนำให้ถอดแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ อ่า เพื่อป้องกันการ อ่า เครื่องทำงานนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันนะครับ ว่าเสียงมันจะประมาณไหนนะครับ นี่ ตัวนี้ผมจะใช้แบต อ่า ยี่สิบ โวลต์ สอง แอมป์นะครับ เป็นแบต แบต พี ยี่สิบ นะครับผม อ่า เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ อ่า นี่ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูอ่า ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ ก็ถ้าลูกค้าสนใจสั่งซื้อสินค้านะ สามารถทักแชทหาผมได้เลย หรือคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผม โอเคครับ สวัสดีนะครับ